สรุปมาแล้ว ประกันรถยนต์ชั้น 3 คืออะไร วันนี้พวกเราจะมาเล่าให้ฟัง ประกันรถยนต์ชั้น 3 คือประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ ที่ให้ความคุ้มครองน้อยที่สุด แต่มีเบี้ยประกันที่ถูกที่สุด โดยจะคุ้มครองความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ของคู่กรณี รวมถึงค่ารักษาพยาบาล และค่าสินไหมทดแทนต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับบุคคลภายนอก อย่างไรก็ตาม ประกันชั้น 3 จะไม่คุ้มครองความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ของผู้เอาประกันเอง รวมถึงความเสียหายจากรถหาย ไฟไหม้ หรือภัยธรรมชาติ สรุปความคุ้มครองของประกันชั้น 3 คุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอก กรณีที่รถยนต์ของผู้เอาประกันเป็นฝ่ายผิด และทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย ทรัพย์สิน ของบุคคลภายนอก รวมถึงผู้โดยสารในรถคันอื่น ไม่คุ้มครองรถของผู้เอาประกัน ความเสียหายที่เกิดกับรถยนต์ของผู้เอาประกันเช่น รถหาย ไฟไหม้ หรือภัยธรรมชาติ จะไม่ได้รับความคุ้มครอง และอุบัติเหตุ หรือเรียกสั้นๆว่า ซ่อมเขาไม่ซ่อมเรา นั่นเอง ประกันรถยนต์ชั้น 3 เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์น้อย หรือรถยนต์มีอายุมาก ผู้ที่ขับขี่รถยนต์อย่างระมัดระวัง และมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุต่ำ ผู้ที่ต้องการความคุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอกในราคาที่ประหยัด ผู้ที่มีเงินสำหรับซ่อมรถยนต์ของตัวเองในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ หากต้องการทำประกันรถยนต์ชั้น 3 ต้องพิจารณาอะไรบ้าง ข้อควรพิจารณา ประกันชั้น 3 ไม่คุ้มครองความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ของผู้เอาประกันเอง หากต้องการความคุ้มครองที่ครอบคลุมมากขึ้น ควรพิจารณาประกันชั้น 2 บวก หรือ 1 ควรเปรียบเทียบราคาและเงื่อนไขความคุ้มครองของแต่ละบริษัทประกันก่อนตัดสินใจทำประกัน